มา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 เรามาลอง ตั้งกล้องลอง หัดถัก แก้ว ที่ใส่แก้วเยติ เราหัดถักงานทดลองงาน ฝีมือเราจะไปได้ขนาดไหน แต่ว่าเราก็ถักมาเป็น สิบปีสิบกว่าปีแต่ว่าไม่ได้หยิบเป็นชิ้นเป็นอัน ทำมาเล็กแก๊กๆมาเล็กแก๊กๆไปเรื่อยเปื่อยไม่ได้คิดจะทำจริงจัง เพราะว่าเราคิดว่าฝีมือเรา ไม่ ดีพอ เราก็เลยไม่กล้าทำขายไม่กล้าทำโชว์ กล้าลงคลิป แต่ว่าเนาะคนเรา ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปจากที่เราฝึกมาเป็นสิบปีเราก็ มาได้ถึงแค่นี้ก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าจะให้สอนคนก็คงจะสอนไม่ได้เพราะว่าเรา คำนวณงานยังไม่เก่งพอเราก็ดูตามพวก พี่ๆน้องๆใน YouTube เขาทำเราก็จำมาเราก็ทำตามเขา แต่ถ้าให้เราทำก็แก๊กก็แก๊กอย่างนี้เราก็ทำได้แต่ถ้าให้สอนเป็นถึงขนาดอาจารย์เป็นถึงครูสอนก็คงจะไม่ได้ ถ้าทำให้ดูเล่นๆนิดหน่อย เออ อย่างนี้ก็ได้อยู่แต่ถ้าทำสอนเป็นเรื่องเป็นราวก็คงจะไม่ได้เนาะค่ะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเอาลองแก้วมาใส่นี่แก้วขนาดสามสิบออนซ์นึง มันหลวมไปหน่อยหนึ่งเนาะ หลวมไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าตอนแรกเราถัก ถัก มือไม่แน่น มือไม่แน่นก็มือไม่แม่น โอเคก่อนแค่นี้